เรื่องที่3เนี่ยน่าสนใจครับเรื่องที่3 นี้คิดว่าน่าจะเป็นเบาะแสที่ทำให้เราอาจจะเข้าใจว่าพระกินเณรได้ยังไง
เฉลยไหม
อืม
นะครับ
อืม
วัดแห่งหนึ่งก็แล้วกันวัดแห่งนี้เป็นวัดชื่อดังของจังหวัดถ้าเอ่ยชื่อมาทุกคนก็ต้องรู้เลย
อืม
งั้นผมว่าเป็นวัดชื่อดังแห่งหนึ่งแล้วกันมีมาตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรี
ครับ
นะครับเรื่องนี้เกิดขึ้นในยุคของ หลวงพ่อที่ประจำวัดเป็นเจ้าอาวาสเนี่ยท่านมีนามว่าหลวงพ่อจันทร์
ครับ หลวงพ่อจันทร์
จัน ก็จัน
อืม
เรื่องนี้เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่5นะครับในตอนนั้นเนี่ยวัดนี้เนี่ยคือแบบเป็นวัดที่คนเข้ามาเจริญรุ่งเรืองแล้วแหละมีความเจริญระดับหนึ่งละ
โอ้ ครับ ครับ
ในยุคหลวงพ่อจันทร์เนี่ยท่านได้รับอุบาสกคนหนึ่งไว้ที่วัดตอนนั้นเนี่ยขนานนามว่าพระขาวรุ่ง
พระขาวรุ่ง
อืม
พระขาวรุ่งเนี่ย
อืม
ได้รับเมตตาจากหลวงพ่อจันทร์เนี่ยได้ปลูกเพิงพักอยู่ใกล้ๆกับวัดนะครับ
ครับ ครับ
ในเพิงพักเนี่ยลักษณะเพิงพักก็จะเป็นเพิงพักที่เหมือนกับบ้านคนต่างจังหวัดที่มีใต้ถุนนะฮะ
อ่าก็คือเป
แล้วก็มีชั้นบนมีกระไดปีนขึ้นไป
็นเพิงสองชั้น
ใช่เพิงสองชั้นนะครับ
มีใต้ถุน ครับ
พระขาวลุ่งเนี่ยนะครับในตำนานเล่าว่าเป็นนักเลงที่เล่นแร่แปรธาตุ
อืม
นะครับ ในตำนานเล่าว่าสามารถถลุงตะกั่วถลุงโลหะให้กลายเป็นทองคำได้นอกจากจะมีความสามารถในการเล่นแร่แปรธาตุแล้วพระขาวลุ่งเนี่ยยังมีตาทิพย์แต่กำเนิดเขาเรียกว่าเป็นตาทิพย์ที่สามารถมองเห็นทรัพย์ที่ฝังอยู่ใต้ดินได้
อ๋อ
อืม
พระขาวลุ่งเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าไม่ได้เป็นคนทำการทำงานอะไรก็อยู่ที่วัดนะฮะ
ก็เป็นคนมีของเหมือนกัน อืม
ครับ
แต่เป็นคนที่มีหนี้สินเยอะนะครับ เขาก็ใช้ความสามารถในการตาทิพย์ที่มองเห็นของใต้ทรัพย์ใต้ดินเนี่ยก็พอมองเห็นก็ขุดออกมาแต่การขุดเอาทรัพย์ใต้ดินเข้าไปไม่ใช่เอาไปเลยนะครับคือเขาแค่ขอยืมบางส่วนเพื่อไปใช้หนี้ดำรงชีวิตอะไรแบบนี้
อืม
ครับ
แล้วเขาก็อธิษฐานบอกกับเจ้าของทรัพย์ว่าถ้ามีแล้วจะเอามาคืนนะครับผมขอยืมไปใช้เท่านี้ก่อนก็แล้วกัน
อืม
นะฮะก็มีครั้งหนึ่งเขาก็เปลี่ยนโลหะให้กลายเป็นเงินตะกั่วเป็นเงินพดด้วงในสมัยนั้นนะครับ
ครับ
แล้วเขาก็เอาเงินพดด้วงเนี่ยไปที่เดินไปที่จุดที่ฝังสมบัติอยู่แล้วเขาบอกว่าผมเอาเงินมาใช้คืนแล้วนะครับตอนนี้มีเท่านี้ใช้คืนแค่นี้ก่อนแล้วกันแล้วพอเขาว่าโยนเงินลงไปที่ดินปรากฏว่าพอเงินตกไปที่ดินปั๊บเนี่ยดินก็สูบเงินก้อนนั้นเนี่ย
อ๋อ
ลงไปใต้ดินเลยมันก็เอาเงินมาใช้คืนนะครับ
อ๋อ
ที่วัดนะมีสามเณรตอนนั้นมีสามเณรองค์หนึ่งนะครับชื่อว่า สามเณรน้อม สามเณรน้อมเนี่ยมีความสนใจในตัวแบบในตัวของพระขาวลุ่งมากก็สามเณรยังเด็กเนาะพอเห็นพระขาวลุ่งสามารถเปลี่ยนโลหะเป็นทองคำเปลี่ยนอะไรก็รู้สึกตื่นเต้นก็เลยแบบเหมือนกับจะฝากตัวเป็นศิษย์
ครับ
อืม
เวลาพระขาวลุ่งทำอะไรเนี่ยก็จะตามไปดูใกล้ๆหรือทำอะไรมีความสนใจไปหมดนะครับ
อืม
ในตอนนั้นเนี่ยวัดแห่งนี้เนี่ยกำลังจะบูรณะตัวพระอุโบสถนะครับก็ได้มีการอัญเชิญพระพุทธรูปที่เป็นองค์พระประธานที่อยู่ในอุโบสถเนี่ย
อืม
ออกมาไว้ข้างนอกแต่เนื่องจากกลัวว่าจะโดนฝนโดนอะไรแบบนี้นะครับก็เลยเอาไปหลบอยู่ใต้เพิงของพระขาวลุ่ง
ครับ
อืม
นะครับ โดยการวางพระพุทธรูปองค์นี้ไว้ที่ขอนไม้แห่งหนึ่งไว้ที่ขอนไม้นะให้ยกเหนือพื้นขึ้นมาวันนั้นเนี่ยพระขาวลุ่งเนี่ยก็อยู่ด้านล่างของเพิงกำลังเล่นแร่แปรธาตุเหมือนเดิมกำลังทำให้ตะกั่วทำให้โลหะเนี่ยกลายเป็นทองคำนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยโลหะกำลังจะสมานตัวกำลังจะใกล้แบบสำเร็จแล้ว
อืม
ครับ
แต่พระขาวลุ่งเนี่ยไม่ได้หยิบ น้ำยาขวดหนึ่งลงมานะครับสามเณรน้อมอยู่ใกล้ๆพระขาวลุ่งก็เลยบอกเณร
ครับ
เณรขึ้นไปบนบ้านนะไปหยิบขวดที่เป็นขวดแก้วเบอร์4ลงมาให้หน่อย
อืม
เณรน้อมเนี่ยก็แบบด้วยความตื่นเต้นก็รีบวิ่งขึ้นไปบนบ้านนะฮะแล้วก็ปรากฏว่าหายไปบนบ้านพระใหญ่ไม่ลงมา พระขาวลุ่งก็เลยแบบเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นนะครับพระขาวลุ่งก็เลยตัดสินใจวางมือจากการหลอมโลหะอันนั้นแล้ววิ่งเข้าไปดูบนบ้าน
ครับ อืม
ปรากฏว่าสิ่งที่พระขาวลุ่งเห็นก็คือสามเณรน้อมนอนตายอยู่ที่พื้นนะครับ
โอ
หืม
้
โดยที่ขวดแก้วที่สามเณรน้อมถืออยู่ตกลงมาบนพื้นและแตกกระจายหมด
อ๋อเหรอ
ไม่ได้ยินเสียงเหรอ
นะครับ ไม่ได้ยินเสียงฮะ
อืม
ตกลงมาคือขวดแก้วแตกคือเพิงเนี่ยจะเป็นเพิงที่แบบว่าที่พื้นอาจจะเป็นไม้ไผ่บางๆอะไรเงี้ยพอเวลาตกแตกเลยก็ไม่ได้เสียงดังเหมือนกับว่าเวลาขวดมันตกที่พื้นปูนนะ
อืม อืมอืมอืมแรงสั่นสะเทือนมันไม่ได้
ครับผม ก็เห็นขึ้นไปก็เห็นสามเณรน้อมนอนเสียชีวิตอยู่สภาพร่างกายเนี่ยคือแห้งเหือดมันเลือดในตัวโดนดูดออกไปหมดเรียบร้อย
อืม
ปรากฏว่า ตัว พระขาวลุ่งก็เสียใจมากนะครับก็ได้อุ้มศพของสามเณรเนี่ยไปที่โบสถ์ไปหาเจ้าอาวาสแล้วบอกเจ้าอาวาสว่าสามเณรน้อมมาตายแล้ว สามเณรน้อมตายเพราะไปเอายาให้ผมบนเพิง
อืม
อืม
ก็คือสรุปว่า สิ่งที่อยู่ในขวดเบอร์4คืออะไรรู้ไหมครับผม
คืออะไรครับ
คือปลอดฮะ
ตลอด
แต่สารปลอดเนี่ย ไม่ใช่สารปลอดที่อยู่ในยุคปัจจุบันของเรานะฮะ
ครับ
อ่า
ไม่ใช่สารปลอดที่อยู่ในปลอดวัดไข้อะไรของเราอย่างนี้นะ
อ่า
ไม่ใช่สารปลอดที่ไว้เบื่อหนูอะไรอย่างนี้ด้วย
ครับ
สารปลอดในยุคนั้นเนี่ยจัดว่าเป็นธาตุกายสิทธิ์
ครับ
อืม
นะครับจัดเป็นธาตุกายสิทธิ์ที่มีฤทธิ์มีคาถาอาคมมีความนึกคิดมีชีวิตเป็นของตัวเองแต่มีความศักดิ์สิทธิ์น้อยกว่าเหล็กไหล
อื
อ๋
นะครับ
ม
อ
ในตำนานเล่าว่า ถ้าอยากครอบครองวิธีที่จะครอบครองปลอดเนี่ยก็คือให้เพราะปลอดเนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นธาตุศักดิ์สิทธิ์ที่ชอบเลือดเวลาเขาจะล่อปลอดออกมาเนี่ยเขาก็เอาไก่เนี่ยเขาเชือดไก่นะ
อืม
แล้วก็เชือดสดๆอย่างเงี้ยแล้วเอาไก่เนี่ยใส่ไว้ในไหนะครับแล้วเอาไหเนี่ยเปิดปากฝังดินเอาไว้
อืม
พอปลอดเนี่ยได้กลิ่นเลือดก็
เข้าไปข้างใน
จะไหลเข้ามาเพื่อไปกินเลือดไก่
เออ
แล้วคนที่เฝ้าดูก็จะแบบดึงไหเนี่ยออกมาแล้วก็จะขังปลอดเอาไว้ในไหนะครับนี่คือวิธีการจับปลอดนะครับแต่วิธีหลังจากได้ปลอดมาแล้วไม่สามารถเอามาใช้ได้นะครับเพราะปลอดจะมีอิทธิฤทธิ์อยู่
อืม
อืม
วิธีที่จะทำให้ประหลอดสิ้นอิทธิฤทธิ์เนี่ยคือเขาต้องเอามาหุงฮะ
ต้อง
หง
กรรมวิธีเนี่ยเรียกว่า
หุงเหมือนข้าวใช่ไหม
ครับเรียกว่าไม่แน่ใจหุงข้าวหรือเปล่านะกรรมวิธีนี้เรียกว่าการหุงประหลอด
หงปลอดหง
หุงปลอด
หุงประหลอดเพื่อเหมือนกับเพื่อขับไล่
ปลอด
ความมีชีวิตอยู่อะไรของประหลอดให้หายไปอ่ะ
อ่า
นะครับ
เหมือนข้าว
แล้วพอเหมือนฆ่าอะไรประมาณนั้นนะแล้วหลังจากนั้นถึงจะเอาประหลอดนะมาทำวัตถุมงคลหรือว่าอะไรแบบนี้ได้นะครับ
ครับ
อ๋อ
ก็เลยเดากันว่าคาดการณ์กันว่าประหลอดที่อยู่ในขวดเบอร์4ที่สามเณรไปทำแตกเนี่ยหลังจากกินเลือดสามเณรแล้วประหลอดเนี่ยก็หยดลงจากใต้ถุนเนี่ยหยดลงไปที่องค์พระที่อยู่ใต้ถุน
อืม
นะครับประหลอดก็คือประหลอดเนี่ยเข้าไปอาศัยอยู่ในตัวองค์พระ
ครับ
นะครับ หลังจากนั้นพอเจ้าอาวาสท่านรู้เนี่ยทีแรก ท่านก็ไม่เชื่อนะพอมีคนตายก็เป็นเรื่องของบ้านเมืองก็ต้องมาสอบสวนใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับ
เจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็มาสอบสวนว่าทำไมสาเหตุอะไรเณรถึงได้ตาย
นั่นน่ะสิ
อืม
คราวนี้พอพระขาวลุงเล่าเรื่องให้ฟังนี่คือตำรวจที่ไหนจะเชื่อล่ะว่าประหลอดสามารถทำให้เณรตายได้
อ่า ทำให้เณรตายได้อ่า
ครับ
คราวนี้แต่เนื่องจากว่าคือสามเณรตายเองไม่มีใครไปทำร้ายฮะคือพูดง่ายไม่มีฆาตกรก็เลยทำอะไรพระขาวลุงไม่ได้
อืม
นะครับก็เลยไม่ได้จับพระขาวลุงดำเนินคดี
ครับ
แต่หลังจากนั้นไม่นานเนี่ย พระองค์นั้นก็ยังอยู่ใต้เพิงใช่ไหมฮะหลังจากนั้นไม่นาน
ครับ
มีสามเณรองค์หนึ่งเนี่ยไปเที่ยวเล่นแถวองค์พระ
ครับ
แล้วเอามือไปแตะองค์พระเข้า
ไปแตะองค์พระ
อืม
พอมือไปแตะองค์พระก็โดนประหลอดที่อยู่ในตัวองค์พระครับดูดเลือดจนตายไปอีกองค์หนึ่ง
อืม
คือไม่มีเลือดเลยเหรอในตัวหรือว่าไง
ในตัวเลือดไม่มีแห้งเลยอย่างที่บอกว่าประหลอดเนี่ยชอบเป็นวัตถุศักดิ์สิทธิ์ที่ชอบเลือด
ชอบเลือด ชอบเลือด
นะครับ
อืม
อืม
โอ้พอมีเณรองค์ที่สองตายคราวนี้บ้านเมืองก็แบบโอ้ยเจ้าที่เดือดร้อนกันอย่างคราวนี้ไม่เชื่อก็ไม่ได้ละ
ละซ้ำอืม
ไม่เชื่อไม่ได้
ครับ
เพราะว่าแบบศพก็อยู่ตรงนั้นแห้งก็แห้งตรงนั้นฆาตกรก็ไม่มีนะฮะ
ครับ
ครับ
หลวงพ่อก็เลยไม่ได้การละเราแตะพระองค์นี้ก็ไม่ได้ด้วยเพราะถ้าเอามือคนธรรมดาแตะก็จะโดนดูดเลือดไปก็เลยเอาพระทิ้งไว้ตรงนั้นเนี่ย
อืม อ่า
แล้วก็จัดการสร้างอุโบสถนะคือสร้าง
ครับ
อ่า
เอาเหล็กมาล้อมเอาไม้เอารั้วไม้มาล้อมเอาไว้
อ่า
แล้วก็มีการสร้างไม่รู้ว่าเรียกอุโบสถแต่สร้างคุมองค์พระเอาไว้ตรงนั้นคือไม่ให้
ครับผม ครับ
อืม
เคลื่อนย้ายอีกต่อไป
อืม
นะครับ
อ๋อตอนนี้ปัจจุบันยังมี
ปัจจุบันวัดนี้ก็ยังมีวัดนี้ก็ยังคงอยู่และเป็นวัดดังด้วยคิดว่าคนในพื้นที่เนี่ยถ้าบังเอิญได้ฟังรายการ
วัดดัง
ก็น่าจะรู้น่าจะรู้
เรื่องเล่าของเราน่าจะเดาออกว่าเป็นวัดอะไรนะครับ
อ่าครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นตำนานเรื่องที่3 ของเรื่องพระกินเณรซึ่งมีที่มาด้วยว่าทำไมว่าเหตุใดพระถึงกินเณรได้
ครับ พระกินเณร